สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาสอนทำ T-shirt *ฟรี นะครับผมก็พวกนี้เลยนะครับผม นี่นะ ก็ไปดูกันเลยครับผม ก็อย่างแรกแล้วผมให้เราเข้ามาใน Google Chrome นะครับผมแล้วก็กดค้นหานะครับผม พิมพ์คำว่า Roblox นะครับผม โอเคครับผมแล้วก็กดลิงก์อันแรกเลยนะครับผม กดเนี่ยผมดำเนินการต่อในเบราว์เซอร์นะ เขาก็จะให้เราเข้าสู่ระบบก่อนนะครับผมเดี๋ยวแป๊บนึง โอเคครับผมตอนนี้ก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะผมกดไปที่สร้างนะครับผม อ้อ เว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปด้วยนะครับผม แล้วก็กดตรงที่รายการอวตาร แล้วก็จะเห็น T-shirt ของผมนะผมกด อัปโหลดเนื้อหา ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ เพราะว่ามันแปลอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ให้เราเอารูปมาใส่เลยครับ โอเค ตอนนี้ผมก็เอารูปมาใส่แล้วนะครับผม เดี๋ยวให้ แล้วก็เขาจะให้เราเขียนชื่อนะครับผม แล้วก็ตัวอย่างเนี่ยไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะผมถ้าเกิด เราไม่ต้องไปเปลี่ยนนะครับผม แต่อันนี้คือผมจะเปลี่ยนนะ แล้วก็ให้ใส่ชื่อผมเดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเค ทุกคนตอนนี้ก็ได้ผมแล้วก็กดที่อัปโหลดเลยครับผม และเราก็จะได้แบบนี้แล้วผมเดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคผมก็ให้เรากดไปตรงนี้เลยนะ มันจะขึ้นให้เลย นี่ โอเคผมก็มีแค่นี้แล้วผมสำหรับคลิปนี้นะผม บ๊ายบาย